สวัสดี
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ข้าเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชานาถ สิตานุรักษ์ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอขอบคุณนักศึกษา คณาจารย์ และบุคลากรกู้คนนะเจ้า ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินกิจกรรมโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมล้านนาของเฮานะเจ้า ข้าเจ้าขอกราบอำนวยพร คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะเจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ